สวัสดีครับวันนี้เรามาอัปเดตที่สวนมะพร้าวของผมกันอีกแล้วนะครับนี้อยู่ในเดือนตุลาวันที่ 18 เนาะ2568 มาดูกิจกรรมในสวนกันนิดนึงครับเนื่องจากว่าที่สวนใช้วิธีเป็นร่องสวนนะครับมีร่องน้ำแล้วก็คลองเนี่ยมีการตื้นเขินก็ผ่านไปเป็นหลายปีแล้วเป็นเรื่องธรรมชาติครับมีฝนตกน้ำฝนกระชะดินลงไปในลำคลองเนี่ยทำให้ ลำคลองมีการตื้นเขินแล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้แล้วก็จะทำให้รักษาระดับความลึกของคลองได้แล้วก็ทำให้รักษาระดับน้ำของร่องนะครับว่าที่ไม่ควรจะมากเกินไปเนี่ยก็ต้องมีการขุดลอกลำคลองในสวนของเราด้วยหรือเขาเรียกเรือนะฮะเรือขุดขนาดเล็กที่เหมือนเป็นเรือเทงแล้วก็นำรถแมคโครขนาดเล็กลงไปไว้นะครับก็มีการขุดลอกลงไปอันนี้ก็อยากจะบอกว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมที่แนะนำให้ทำนะครับผ่านเป็นเวลาหลายปีเนี่ยร่องมีการตื้นเขินก็สามารถใช้ วิธีนี้สามารถแก้ปัญหาได้อีกหนึ่งวิธีนะครับแล้วทำให้ร่องน้ำของเรามีความลึกมากขึ้นแล้วดินที่เราขุดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีประโยชน์นะครับเพราะว่าดินเป็นการสะสมของแร่ธาตุสารอาหารต่างๆเป็นลักษณะของดินเหลวดินเลนที่ลงไปในอยู่ก้นน้ำคลองนะครับเราสามารถขุดลอกตรงนี้มาแต่งร่องให้มีความสวยงามขึ้นด้วยให้มีลักษณะของคันกั้นน้ำมีพื้นเพิ่มพื้นที่ขนาดของร่องยังสามารถที่จะมีประโยชน์มากกว่านั้นอีกนะครับก็คือตัวดินที่ นำขึ้นมาเนี่ย ก็จะทำให้มีสารอาหารใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็รากสามารถมาดูดกินทำให้ต้นเติบโตแข็งแรงได้แล้วก็ยังสามารถมีการนำ พืชพวกพืชตระกูลถั่วหรือใบตังเหรียญหรืออะไรต่างๆมาปลูกเพื่อรักษาเป็นพืชคลุมดินได้ด้วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่การปลูกมะพร้าวของเราได้ด้วยนะครับงั้นการขุดลอกคลองในครั้งนี้ของเราเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์ในหลายๆด้านนะครับทั้งเรื่องของ การนำดินใหม่ขึ้นมาเพิ่มพื้นที่ดินบนร่องของเราแล้วก็เพิ่มสารอาหารใหม่ๆให้กับดินให้กับพืชของเรามะพร้าวของเราแล้วก็ยังเป็นพื้นที่อีกหนึ่งจุดในการ ปลูกพืชคลุมดินพวกพืชตระกูลถั่วที่ตรึงไนโตรเจนจากอากาศได้หรือปลูกเพื่อใบตังเหรียญที่คุมรักษาความชุ่มชื้นให้กับร่องของเราได้ด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับวันนี้เห็นว่าได้ที่สวนผมได้ทำกิจกรรมนี้ก็เลย นำภาพนำข้อมูลมาแชร์ให้ สวนมะพร้าวที่เป็นไอเดียนะครับเพื่อส่วนไหนที่มีความ ใช้ร่องมานานแล้วมีการตื้นเขินก็ลองเอา วิธีการนี้ไปประยุกต์ใช้หรือไปใช้กับสวนของเพื่อนๆพี่ๆได้นะครับไงก็วันนี้ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการดูแลสวนมะพร้าวของเราให้มีผลผลิตที่ดีมีการเจริญเติบโตแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเรานะครับขอบคุณครับ